ฉันใครฉัน
ชั้นไหนเปิดนี่ชั้นนี้เปิดเปิดชั้นนี้
รู้ว่าฉันนี้ฉันนี้ฉันนี้ โอ้ อุ้ยพ่อหนู เมื่อกี้ออกไปหาแม่แป๊บเดียวเอง เนี่ยแค่เมื่อกี้หนูออกไปหาแม่แป๊บ
มองไหนล่ะ
นี่แล้วก็
นี่ไงผ้าม่านที่เราเอาขึ้นเนี่ย
เอา
เราเอาขึ้นนะเนี่ย
เอา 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 เอาเลย
เนี่ย
เอา
ดับติดไฟหมดแล้วนะเนี่ย
อ่าอ่า
เดี๋ยวดับ
อ่าอ่าอ่าดับเลย
ถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปไว้
โอ้โหตายแล้ว ละมุนละมุนเปิดไม่ได้
ดับเลย
ไม่หลายครั้งแล้วอ่ะ
เอาดับเลย
หนูเดินหาแป๊บเดียวแล้วหนูก็วิ่งไปหาเลยเพิ่งมาตรวจเมื่อกี้แต่ตอนที่หนู
พ่อหลับยัง
นี่
หน่อยครับ เหตุการณ์มันเริ่มต้นจากตรงไหน แล้วมันเกิดขึ้นยังไง ต่อเนื่องมายังไงครับ?
ก็คือวันแรกอะค่ะมันไหม้ห้องน้ำก่อนแต่ในห้องน้ำที่มันไหม้ไม่มีใครรู้แล้วมันก็เลยไหม้ขึ้นเยอะขึ้นเยอะแล้วก็มีพวกอ่าชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาเห็นว่าควันมันเยอะเขาก็เลยไปเรียกเขาก็ก็คือออกไปธุระข้างนอกแล้วก็มีเด็กๆอะค่ะอยู่ที่บ้านแต่เขาก็โทรตามแม่แล้วว่ามันมีควันมีอะไรเงี้ยเราก็รีบกลับกลับมาแล้วแล้วก็มีชาวบ้านมีอะไรเขามาช่วยดับไว้ได้ทันค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
โอเคพออ่าเสร็จจบตรงนั้นเราคิดว่าไม่มีอะไรแล้วเราคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าเป็นเด็กเด็กหรือเปล่าเราคิดว่าเป็นลูกเราแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะก็จบไปเสร็จปุ๊บอ่าดับไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแต่ก็มีอ่าพวกอ่าดับนักดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มากัน
ครับ
อ่าการไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาก็มากันอ่าแต่เขาก็ว่ามันไม่มีอ่ามันไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจุดที่เกิดมันไม่มีปลั๊กมันไม่มีสายเสร็จทีนี้อ่าสักประมาณสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มไฟเริ่มไหม้ขึ้นเริ่มไหม้ขึ้นแบบตามจุดต่างๆของบ้านโดยที่คืนนั้นคืนแรกก็คือไหม้ทั้งคืนเป็นแบบหลายจุดอะค่ะ
ครับ ทั่วบ้านเลย
ใช่ค่ะทั่วบ้านเลย
อืม
เราอยู่ที่หนึ่งไหม้อีกที่หนึ่งเราอยู่ที่หนึ่งไหม้อีกที่หนึ่งเราก็มีการทดสอบทั้งคืนเลยว่ามันแบบเป็นเพราะลูกเราหรือเปล่าเพราะลูกเราเล่นลูกเราอะไรกันหรือเปล่าแต่มันไฟมันก็น่ากลัวนะเด็กมันไม่น่าจะแบบอะไรขนาดนั้นไงก็เก็บลูกเข้าไว้ในห้องเราก็อยู่ในห้องและเราอ่ะก็เดินออกมาดูเป็นระยะเป็นระยะแต่ครั้งแรกที่เราเก็บลูกไว้ในห้องแล้วประมาณสักไม่ถึงห้านาทีเราเดินออกมาก็จะมีจุดเนี้ยไฟก็ไหม้เป็นที่แขวนกระเป๋าอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ไหม้โดยไม่มีสาเหตุแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มขึ้นถี่ๆถี่ๆเรื่อยๆอยู่ในห้องหมดเลยค่ะ
อืม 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 คือตอนนั้นลูกอยู่ในห้องหมดแล้ว อืม แต่ไฟก็ยังลุกเองได้
ใช่ค่ะ
สายไฟในบ้านเราดูไหมครับว่า มันมีตรงไหนชำรุด
เอ่อการไฟฟ้าเข้ามานะคะพี่เข้ามาแล้วเขาก็อ่าเขาก็ดูให้เขาก็บอกมันไม่เกี่ยวมันไม่มีแล้วเนี่ยอย่างตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยอย่างตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยเขาก็ว่ามันมันไหม้ได้ยังไงมันไม่มีสายมันไม่มีไฟมันไม่มีอะไรอยู่ในนั้น
อืม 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 ครับ
มันจะไหม้ได้ยังไง
ไอ้ตอนกี่ กี่วันครับ กว่าเราจะคิดว่า มันน่าจะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์?
จริงๆก็คิดตั้งแต่คืนแรกแล้ว
อืม
แต่ก็ยังแบบไม่เชื่อตัวเราเองก็ยังอยากไม่เชื่ออยู่ แต่ก็ทีนี้พี่มีพี่ข้างบ้านเขาเขาก็ดูเป็นห่วงดูแลเขาก็มาอยู่ด้วยทุกคืนเลย จนแบบก็เชื่อนอกกันอยู่หมดเลยเรานั่งอยู่ข้างนอกกันหมดเลย เพราะว่าเราเหนื่อยจากการแบบดับไฟอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราเหนื่อย เราก็นั่งอยู่ข้างนอก และลูกชายมีโต๊ะรีดผ้าอยู่มุมนี้ อ่า แล้วก็มีผ้ามีอะไรวางอยู่ตรงนี้ ลูกชายอ่ะเขาจะนั่งหันหน้ามาทางนี้ พวกเราจะนั่งหันหน้าไปทางนู้น เขาก็เหมือนแบบเห็นได้ได้กลิ่น แล้วก็เหมือนมีควัน อ่ะ อ่ะก็คุยเอ้ยมันไหม้ตรงไหนอีกหรือเปล่า
อืม
อ่ะ ปรากฏว่าตรงนี้ไฟลุกขึ้นแล้ว อ่ะ ลูกเห็นแล้วว่าไฟตรงนี้ลุกขึ้นทั้งทั้งที่
อืมอืม
แล้วคืนแรกอะค่ะ บ้านเราล็อกนะคะ เพราะว่าเราจะอยู่กันแค่ เราจะอยู่กันแค่ อ่า แม่ลูกแล้วก็น้องสาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้หญิงอยู่แต่ผู้หญิง เราจะล็อกบ้านทั่วเลย
อืม คนนอกเข้ามาไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใครจะแอบมาวางเพลิงอะไรงี้มัน
ใช่ตอนแรกคิดว่าใครแอบเข้ามา ใครมาแกล้ง ใครมาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยส่วนตัวเราก็ไม่ได้มีแบบมีเรื่องมีปัญหาอะไรกับใคร
อืม อือ อืม เรามาอยู่บ้านนี้ได้กี่ กี่ กี่นานเนี่ยครับ
อ่า ตั้งแต่วันที่ อ่า ยี่สิบเอ็ด พฤษภา เดือนปีเนี้ยค่ะ
อืม ยี่สิบเอ็ด พฤษภา เหตุเกิด
ใช่ค่ะ
สามสิบ กรกฎา
สามสิบ กรกฎาคมประมาณทุ่มครึ่ง
อืม
หรือมันอาจจะแบบพยายามไหม้ตั้งแต่ก่อนหน้าทุ่มครึ่งแล้วหรือเปล่า เพราะเราไม่รู้ เพราะว่ามันจนควันเยอะเยอะแบบเยอะอะค่ะมันถึงเราถึงรู้
อืม อืมตอนนี้ รวมแล้ว สี่ วันไหม้กี่จุดในบ้านเรา
เอาชัดๆเลยอ่ะ ร้อยจุดได้ค่ะ
ร้อย จุดเนี่ยได้แน่นอน
ใช่ได้แน่นอน
ที่ยังหาสาเหตุไม่ได้เลยสักจุด
หาสาเหตุไม่ได้เลย
อืม ไม่ได้เอาไฟแช็กอะไรไปวางทิ้งไว้อะไรไง
ไฟแช็กในบ้านแทบจะไม่มี ไม่มีใครดูดบุหรี่
อืม อืม
ถามว่ามีไหมมี แต่เราเก็บอยู่แล้ว
ครับ
แล้วถามว่าบางทีอ่ะ
อืม
เกิดแบบสองนาทีติดอย่างเงี้ยก็มี